มาเลยค่ะ
จ้าฉันมาแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าน้อง
อ้าย สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เมื่อวานพี่อยู่คนเดียววันนี้พี่เอาพี่เอาใครมาด้วยคะ
เป็นสัตว์เลี้ยง
เป็นอ่าพม่า
คือ
ไม่เอาไม่เอาเออเออเออ
สวัสดีจ้าพี่
เอ้ย
เออ
ไม่เจอกันนานแล้วมันเสียมันสับมันสวยมันอะไรอย่างนี้นะฮะเออ
เออ พี่จ๋าหนูมาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ
เออ
อ่า
พอดีหนูเข้ารอบนะจ๊ะคุณเจนนี่เขาชูดหนูนะหนูต้องขอโทษตรงนี้ด้วยเขาทำเป็นแบบว่าไม่ชูดไม่ชูดแต่
เออ
เออ
แบบแล้วจริงๆก็คือเรียกร้องกูแหละ
เออ หมดเวลาค่ะเชิญ
ชูด
หมดเวลาค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
อะไรวะ
ฮะ
ยังไม่เริ่ม
แม่หมดเวลา
อ๋อ
เลยยังไม่เริ่มเลย
โอเค
วันนี้แบบมีเป็นตัวใหม่ตัวสับมาใช่ก็คือลอง
มาค่ะ
ชุดเลยพี่
ไปเลยค่ะพี่
พี่ด้านหลังชุดเลยว่าพี่อยากได้ใครพี่ชุดเลยค่ะ
ชุดเลยพี่
พี่ชุดได้เลยค่ะพี่อยากได้ใคร
พี่ค่ะชุดเลยพี่
เสียเสียเรื่องคนนี้
อุ้ยเสียเขาเลือกแล้ว
อ้าย
เสียคนนี้
เสียเลือกแล้ว
เสียค่ะ เสีย
แหมผัวหนูพาลูกไปนอนเถอะ
เออ